สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการรวบรวมเอากลีบใบตองต่างๆในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะคะ โดยใช้ใบไม้ต่างๆหลากหลายชนิดนะคะนำมาพับเป็นกลีบใบตอง ทั้งเป็นกลีบโบราณและกลีบประยุกต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนการประดิษฐ์กันนะคะ กลีบดอกจอกจากใบคูณค่ะ พับครึ่งใบคูณลงแบบนี้นะคะ โดยใช้ส่วนใต้ใบแล้วจับกลีบ ซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นกลีบดอกจอกแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นกลีบซ้อนใบมะยมค่ะนำใบมะยม3ใบนะคะ โดยใช้ ส่วนที่ติดกับโคนใบนะคะ แล้วก็พลิกด้านใต้ใบค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมาเป็นกลีบพัดจากใบมะม่วงนะคะ พับใบมะม่วงโดยให้เห็นสันของใบแล้วจับจีบนะคะ จับไปทั้งหมด5จีบค่ะ แล้วก็ได้กลีบพัดแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นกลีบประยุกต์โดยใช้ใบมันสำปะหลังด่างค่ะ เราจะถักเปียใบมันสำปะหลังด่างแบบนี้นะคะ ไขว้กันเป็นคู่ๆแบบนี้ค่ะ คู่ที่3ก็ไขว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เหลืออีก1ใบเราเก็บไว้ข้างหลังค่ะ จากนั้นใช้เข็มด้ายนะคะ เย็บกลีบไว้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อติดเรียงซ้อนกันต่อมาเป็นกลีบที่ใช้สำหรับร้อยมาลัยค่ะ เดี๋ยวเรานำมาประดิษฐ์เป็นกระทงนะคะ กลีบที่6เป็นกลีบขจรค่ะพับกลีบแบบนี้ค่ะ กลีบที่7เป็นกลีบจักรพันธ์ประดิษฐ์นะคะ ยกข้างกลีบแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บซ้ายขวาเข้ามาค่ะ เมื่อติดเรียงซ้อนกันก็จะเป็นลักษณะสวยงามแบบนี้ค่ะ ต่อมาเป็นกลีบหางหงแปลงนะคะ ม้วนเป็นนิ้วบายสีค่ะ แล้วจับ ชายใบตองนะคะ พับเป็น3กลีบแบบนี้ค่ะ แล้วนำไปติดนะคะ อีกแบบหนึ่งเราจะ พับแค่2ตลบนะคะ แบบนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ ต่อมาเป็นกลีบพัดจากใบสตาร์แอปเปิลนะคะ จับจีบไปทั้งหมด5จีบค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นกลีบลายเส้นซิกแซกนะคะ โดยใช้ใบมะม่วงค่ะ โดยการผ่าครึ่งใบมะม่วงนะคะ แล้วก็นำมาพับเป็นกลีบให้เป็นลักษณะซิกแซกแบบนี้ค่ะ ต่อมาเป็นกลีบบัวเงินนะคะแล้วก็พลิกกลีบขึ้นมาแบบนี้ เก็บซ้ายขวาก็จะเป็นกลีบบัวเงินค่ะ ต่อมาเป็นกลีบบัวสัตบรรณแปลงจากใบขนุนนะคะ ยกกลีบขึ้นก็จะได้เป็นกลีบแบบนี้ ต่อมาเป็นกลีบพัด2สีนะคะ โดยจะใช้ใบมะม่วงทั้งใบนะคะ แต่ว่าพับเหลื่อมซ้อนกัน แล้วก็ จับจีบให้เป็นกลีบพัดแบบนี้นะคะ เขาก็จะซ้อนสลับสีกันแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อมาเป็นกลีบพัดด้านข้างจากใบกระถินเทพานะคะ พับทบครึ่งกับใบกระถินเทพา แล้วก็จับเป็นจีบพัดค่ะ พับไป3ทบแบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ พับจีบแล้วก็รีดไปเรื่อยๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาเป็นกลีบบัวสัตบรรณนะคะ ก็ใช้กลีบใช้ใบกระถินเทพาเหมือนกัน แล้วก็ยกกลีบแบบนี้นะคะ ก็ได้เป็นกลีบบัวสัตบรรณค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกลีบซ้อนจากใบมะยมอีกหนึ่งแบบนะคะ โดยจะใช้ทั้งใบค่ะ แล้วก็ตลบด้านใต้ใบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะซ้อนเป็นสีใบแบบนี้ค่ะ สุดท้ายเป็นกลีบกระพุ้งจากใบมะยมนะคะ พับใบมะยมเป็นเฉลียงแบบนี้ พับทบครึ่งเป็นสามเหลี่ยมตั้งฉาก แล้วก็กระพุ้งกลีบค่ะ ได้แล้วค่ะ กลีบกระพุ้งจากใบมะยมค่ะ